สวัสดีจ้าพี่น้องเพิ่งตื่นเนาะกินกาแฟแล้วออกมาชมสวน ปีนี้ทุลีปบ่งามบ่เป็นดอกบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ดอกบ่หลาย ซ้ำว่าบ่มี ปีนี้ กินแล้วก็ออกมาชมสวนกันพี่น้อง มาเบิ่ง ต้นมะพริก ต้นมะพริก ผักติ๋วฝรั่ง เมื่อวานยายปลูก ทำความสะอาด จักหน่อย สิพาเขามาชมสวน <laughs> โรงผัก โรงเพาะพันธุ์ผักยาย มีอะไรมั่ง ต้นอันบีทูว่าท่านเอาไปปลูกพี่น้อง ค่อยๆปลูกไปเนาะ นี่ล่ะปลูกผักใส่กระถางไว้ อันนี้บักแตงบ่ทันออก บักแตงข้างบ้านเฮาแหม ปลูกใส่กระถางก็ได้กินเด้อพี่น้อง เบิ่ง บักพริกน้อยบ้านเฮาเด่นยายเอามาใส่กระปุกไว้ พริกน้อยบักพริกปุ่มบักพริกก้นสั้น เห็นบ่ เมื่อวานยายเอามาปลูก มันยังหนาวอยู่พี่น้อง อากาศหนาวอยู่ อันนี้ อันนี้บักอันนี้ยังก็ยายอัน บักนาวอันหน่วยใหญ่ๆเหลืองๆแหม ยายเพาะเม็ดมันไว้เด้ได้สองต้น อันนั้นก็บักนะบักขี้เคียซื้อมาจากห้างอ่ะพี่น้อง ผักก็ผักนี่แต่กี้เพาะเอาอยู่เดี๋ยวนี้ฮู้แล้วบ่พอแล้ว ขี้คร้านเพาะพี่น้อง ไปซื้อห้างดอกไม้นั่นน่ะ เนี่ยเอามาปลูกเอา จักอิหยังอันนี้หอ อันนี้เอิ้น ผักแพรว อันนี้ในอันมะระผักไส้ อันนี้ก็บักแตงข้างบ่ทันขึ้น ยายซื้อมาแต่ห้างเลยพี่น้องยายบ่พอเอาผักแบบนี้ อยู่ในห้างบ่จักอึด <laughs> ขี้คร้านพอแล้วซัวซื้อขี้คร้านรออันนั้นผักอีตู่ฝรั่ง กินกิน ถ้าแต่โรคระบาดแห้งเนาะพี่น้องปลูกไว้เพื่อว่าบ่ได้ออกไปไสนะเอามาปลูกไว้ในอันนี้เกิน ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนพอดีพี่น้อง สิเข้าหน้าร้อน สิเป็นผักเป็นหญ้าเราก็สิปลูกกินเองเนาะ อันฝรั่งเศสนี่ก็ มันยังบ่มีลดละอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นบ่แม่นลดขี้เด้หมายถึงว่าคนติดเชื้อบ่บ่ลดบ่ลดลงมีแต่ขึ้นไปหน้าเรื่อย อันนี้เห็นบ่ผักอีตู่พอได้กินก็หอมคือกันพี่น้อง มื้อนี้สิเว้าหลายๆแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ อันนี้ก็สิ เอ้า อะไรเอ่ย เมื่อมันจะของเฮ็ดบ่ ก็สิปลูกไว้ถ้าถ้าพันธุ์ผักสลัดโลด สลัดโล เนี่ยเห็นบ่ลืม ลืม อันนี้ก็สิหว่านลองเบิ่งแม่นอีหยังบุหว่านแล้วก็ลืม ผู้ใดมา โอ้เพิ่นโทรหาพี่น้องเพิ่น เห็นบ่อันนี้ก็ผักสีดำ อันอันนั้นดอกไม้ดอกดาวเรืองพี่น้องเห็นบ่ขึ้นแล้ว ดอกใหญ่ๆเหลืองๆใหญ่ๆน่ะพี่น้อง อันนี้ปลูกว่าท่านเบิดเด้นี่ผักอีตู่ฝรั่ง ยายยายสิบ่อั่น พี่น้องเพิ่นอยู่เยอรมันโทรมาหลานเพิ่น สำบายดีบ่พะนะ <laughs> หัวขวนกัน บ่โทร อันนี้เบี้ยบักพริกอันนี้ก็ โอ้ออกหลายอยู่ ออกหลายอยู่ อันนี้ก็ อันบักขี้เคียขี้เคียเห็นบ่ ยายไปห้างยายบ่หว่านแล้ว หว่านก็มีบ่ทันใจนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ไปซื้อมาปลูกไว้ก่อน ช่วงนี้มันทันได้มาฮอดปานใดลูก ทางยายก็มีอยู่ก็ย้านๆแหน่คือกันน่ะพี่น้อง ซื้อผักที่ว่าเฮา ปลูกกิน เห็นบ่อันหมากอันนี้หยังก็ สะระแหน่นั่นเพิ่นกำลังสิออกพี่น้อง อันนี้บักพริกปุ่มก้นสั้น ยายเอาไม้ขยาย อันนี้ดอก ทานตะวันซ้อนออกแล้ว เบิ่งเพิ่นได้ออกเบิ่ง <laughs> ออกเป็นปุ่มเป็นโงนเบิ่งป๊าดติโทเบิ่ง ป๊าด พวกแง่กันขึ้นบัดนี้ ดอกดาวเรืองดอกใหญ่ๆน่ะพี่น้องแง่กันขึ้น เด้อมาไปปลูกพี่น้อง อันนี้ต้นกล้วยต้นกล้วย หกกระสร้างตัวพี่น้องอันนี้มันเป็นห้องอันมันเป็นอันนี้ยังก็ เป็นอัน หม่องเพาะพันธุ์ผักยาย <laughs> อันนี้บักทั่วบักทั่วภูมิฝรั่ง บ่ทันได้แล้วเด้ นี่มื้อวาน ยายเอามาเห็นบ่บักพริก เอ้าแม่นหยังเข้ามาน้อบาดนี้ก็มาเป็นจั่งซี้ แม่นหยังล่ะ เอ้า แม่นหยังล่ะพี่น้อง แมวบ่ แมวคักๆตายแมว <laughs> ทำลาย ทำลายชีวิตฉันเหรอ ฮะ <laughs> สงสัยสิแมวคักๆ นั่นบักพริก แมวคักๆเด้นี่ ปาดทั่ว เห็นบ่ บักพริกบ้านเฮาบักพริกน้อยอันนี้ยายเพาะเอา มันบักขี้เคีย ขี้เคียสามต้นพอ เอา คือเป็นจั่งซี้ หึ สิมาเฮ็ดใหม่เดะ สิมาทำลายกันแท้ มื้อนี้ให้เบิ่งอั่น โรงผักยาย ยายเพาะพันธุ์ผักไว้ นี่ล่ะพี่น้องเหงาเหงาแซ็งๆก็เข้ามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะก็จอกก็แกกปลูกไปปลูกมาเดี๋ยวก็เต็ม เห็นบ่ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะ ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง เอาโรงเรือนผักมาให้เบิ่งยายเพาะหยัง หวัดดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน